เจดีนะครับเจดีองคใหญ่เลยนะครับผมใหญ่มากๆนะครับผมนี่ความสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับครับผมองค์พระต่างนักปกนะครับผมสวยงามครับข้างในครับใครที่ยังไม่เคยมาครับลองมามาเที่ยวดูนะครับสวยงามครับข้างในครับใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผมนี่เลยครับผมองค์ใหญ่อ่า หลังจากเราจุดทูปเทียนกราบไหว้หลวงพ่อศิลาขาวเสร็จแล้วนะครับเราก็นําแผ่นทองที่ได้มานะครับติดองค์พระที่อยู่มากหน้านะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับพระปฐมเจดีนะครับเป็นเจดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีเิกทตุของพระปฐมเจดีนะครับ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานศาลีเลกกทาสของขออนุ่าตด้งงานนอกก็ไมมแพคข้างในเหมือนกันแต่ว่าข้างในเป็นองค์พระประธานนะครับองค์พระพุทธเจ้านะครับส่วนเป็นดูข้างในสุดก็จะเป็นแล้ก็มีโอกาสได้มากราบไหว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่อื่นดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนวันนี้ก็อกขอขอบคุณทุกท่านเข้าเข้าไปข้างใน ที่องค์ปฐมเจดีด้วยนะครับผมเดี๋ยว,วผมจะพาเข้าไปในข้างในดูองค์ปฐมเจดีด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผมพระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบ,บูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเดินรอบๆโบสถ์รอบๆเจดีดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวีดีโอได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถถ่ายหลังจากเราเข้าไปดูองค์ปฐมเจดีข้างในแล้วนะครับผมเราก็ออกมาดูวิวด้านนอกนะครับดูรอบๆนะครับดูรอบหน้าหลวงพ่อศิลาขาวนะครับให้ครบทุกๆ,ๆองค์เลยนะครับแล้วเราค่อยเดินไปที่องค์ปฐมเจดีก็ด้านในเลยนะครับผมหลังจากเราเข้าไปดูองค์ ปฐมเจดีข้างในแล้วนะครับผมเราก็ออกมาดูวิวด้านนอกนะครับดูรอบๆนะครับดูบทั้งเข้าระคับเดี๋ยวเข้าไปดูวงปฐมเจดีด้านในนะครับว่าจะส่วนรอบนอกนะครับด้านนอกก็จะเป็นซุ้มนะครับซุ้มก็จะมีพระปฐมเจดีนะครับเป็น เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานศาลีลิกธาุของท่านนะครับองค์ปิยมหาราชนะครับรอห้านะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างในก็ไม่อนุญาตให้หลวงพ่อศิลาขาวนะครับให้ครบทุกๆองค์เลยนะครับแล้วเราค่อยเดินไปที่องค์ปฐมเจดีย์ก็ด้านในเลยนะครับผมพระปฐมเจดีย์นะครับเป็น เจดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีลิกธาตของใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผมนี่เลยครับผมองค์ใหญ่อาผมมีโอกาสได้มาตาบไหว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่ยืนดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านข้างใน เราเ้าไปชมกันมาแล้วนะครับวันนี้ถ่ายข้างในให้เห็นได้นะครับผมข้างในมาแล้วนะครับแต่ข้างในวัดถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ชมความสวยงามด้านนอกเอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าความสวยงามด้านนอกก็ไม่แพ้ข้างในเหมือนกันแต่ว่าข้างในเป็นองค์พระประธานนะครับองค์พระพุทธเจ้านะครับส่วนเป็นถูกข้างในสุดก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับเราก็มากราบไหว้ท่านนะครับองค์ปิยะมหาราชนะครับร้อห้านะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยะมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างในก็ไม่อนุญาตพ่อพัสสิลาขาวก่อนนะครับผมอยู่ข้างหลังผมเองนะครับนะครับใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผมนี่เลยครับผมองค์ใหญ่ เดี๋ยวไปเดินรอบๆบโบสถ์รอบๆบเจดีย์ดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับเข้าเข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผมเข้าเข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผมถ่ายข้างในให้เห็นได้นะครับผมข้างในมาแล้วนะครับแต่ข้างในวัดถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ชมความสวยงามด้านนอกเอาก็ได้นะครับผมผมทางเข้าเจอแล้วนะครับผมเดินไปทางเข้านะครับอืมครับ เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับเราก็มากราบไหว้ท่านนะครับองค์ปียะมหาราชนะครับร้อห้านะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปียะมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างในก็ไม่อนุญาตพระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบ,บูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผมเข้าเข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน ข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผมวระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบ,บูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม่ข้างในให้เห็นได้นะครับผมข้างในมาแล้วนะครับแต่ข้างในวัดถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ชมความสวยงามด้านนอกเอาก็ได้นะครับผมวระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบ,บูชา ของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผมใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผมนี่เลยครับผมองค์ใหญ่เดี๋ยวทางเข้าแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดู องปฐมเจดีด้านในนะครับก็จะองพระปางนักกนะครับผมสวยงามครับข้างในครับใครที่ยังไม่เคยมาครับลองมามาเที่ยวดูนะครับสวยงามครับข้างในครับองพระนะครับองพระปางต่างๆนะครับอยู่ตามซุ้มต่างมนะครับของกําแพงนะครับผมแล้วก็จะมีทางพระปฐมเจดีนะครับเป็น เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสารีริกธาตุของผมทางเข้าเจอแล้วนะครับผมอย่าเดินไปทางเข้านะครับอืมครับพระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นที่ประดิษฐานสาลีริกธาตุของส่วนรอบนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นซุ้มนะครับซุ้มก็จะมีองค์พระ่างนักปกนะครับผมสวยงามครับข้างในครับใครที่ยังไม่เคยมาครับลองมามาเที่ยวดูนะครับสวยงามครับข้างในครับองค์พระนะครับองค์พระปางต่างๆนะครับอยู่ตามซุ้มต่างซุ้มนะครับของกําแพงนะครับผมแล้วก็จะมีทางพระพุทธเจ้านะครับเป็นที่เคารพบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับผม ญากให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวีดีโอได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถถ่ายเดี๋ยวไปเดินรอบรโบสถ์รอบๆบเจดีย์ดูนะครับผมว่า <ไป S 1> จะสวยงามแค่ไหนนะครับเข้าเข้าไปข้างในที่องค์ปฐมเจดีย์ด้วยนะครับผมเดี๋ยว,วผมจะพาเข้าไปในข้างในดูองค์ปฐมเจดีย์ด้านในนะครับองค์ใหญ่นะครับผม ข้างในเราเข้าไปชมกันมาแล้วนะครับวันนี้หลวงพ่อพัสศิลาขาวก่อนนะครับผมอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับนชนะครับเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับทางเข้าก็อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเห็นนะครับผมทางเข้านี่นี่ครับเจอแล้วครับท่านนะครับองค์ปิยมหาราชนะครับรอห้านะครับให้เราไปกราบไหว้องค์ปิยมหาราชก่อนนะครับก่อนจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผมข้างใน ก็ไม่อนุญาตเรามีโอกาสได้มากราบไหว้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะพาไปที่อื่นดูนะครับผมว่าจะสวยงามแค่ไหนวันนี้ก็ข<ม>อขอบคุณทุกท่านคุณมากมากนะครับที่รับชมแล้วก<ม>็ติดตามกันนะครับใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับเราก็มากราบไหว้ ที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับเราก็มากราบไหว้ใหญ่แค่ไหนนะครับว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผม